วันนี้พามาร้านกาแฟ เส้นทางโหดมากนะครับเส้นทางโหดมาก ถ้าเครื่อง 1,500 ขอเป็นรุ่นใหม่ๆหน่อยถ้าเป็นเกียร์ออโต้ยิ่งดีเลย โซนนั้นร้านอาหารกำลังทำนะครับ ดูทางอยู่ชั้นล่างขึ้นมาไต่ขึ้นมาหาที่จอดรถข้างล่างก็ได้นะครับข้างบนที่จอดรถแคบนิดนึง ชื่อร้าน ใบเมี่ยงใช่ไหมครับใบเมี่ยงคาเฟ่ ใบเมี่ยง ร้านสวยนะอยู่ในอันนี้ป่าชัดๆเลยละ เนี่ยดู อยู่ในป่าเลยนะครับใบเมี่ยง เราเลยบ้านแม่แมะมานะครับบ้านแม่แมะบ้านต้นไม้ เชียงดาวนะครับอันนี้อยู่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ เราเลยบ้านแม่แมะมาประมาณ1 กิโลนะครับ ดูร้านสวยงามเดี๋ยวผมพาไปดู
เจ๊น้อยอยู่ไหน เจ้าสารเอากาแฟไหม
เอาครับใบเมี่ยงคาเฟ่นะครับใบเมี่ยงคาเฟ่ ดูทำร้านได้สวยมาก
เจ๊เอาอย่างเจ้า เจ๊เอาอย่างเจ้า คิดอยู่
โอ้เนี่ยกินกาแฟนี่หอมโชยมาเลย
ลาเต้ร้อน เอาลาเต้ร้อน
ร้านสวยเนาะ พี่ครับผมเอา เอสเปรสโซ่ดีกว่า
เอสเปรสโซ่นะครับ
ขอเป็นช็อตร้อน
ได้ครับ มัทฉะเย็นนี่เป็นไงบ้าง
ตัวมัทฉะตอนนี้หมดค่ะ
โอ้
ตอนนี้ถ้ามีก็จะเป็นตัวชาเขียวนมอะค่ะ
ชาเขียวนมได้พี่เอาชาเขียวนม
อันนี้เอสเปรสโซ่ค่ะ
ขอข้อมูลหน่อยใบเมี่ยงนี่คือใบชา
เป็นใช่ค่ะเป็นใบชาค่ะ แถวเนี้ยก็คือจะปลูกแบบชาเมี่ยงเยอะอะค่ะ
ใบชาภาคกลางมันก็คือใบชาแล้วเนาะ
มันไม่เหมือนกันเมี่ยงก็คือที่คนเหนือ
มันมีชาเมี่ยงเดี๋ยวน้องเอาให้ลองชิมค่ะ
อ๋อมีชาเมี่ยงด้วย
ใช่ค่ะเป็นชาเมี่ยง
ใบ เมี่ยงเดี๋ยวนะจริงๆเมี่ยงนี่คือต้องมาหมักก่อนใช่ไหม
อ่าเมี่ยงก็คือเก็บมาค่ะเก็บเมี่ยงสดสดมาแล้วก็ไปอบแห้งแล้วก็มาทำเป็นชา
เอา มันดองก่อนไหม เอามาทำเป็นชาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ผม เวลาคนภาคกลางเขาถามอ่ะเขาจะได้ กลัวเขาไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเอาให้ลองชิมดู
ได้ครับ
ได้ค่ะ
อ๋อชั้นบนก็มีที่นั่งเนาะ
ใช่ค่ะขึ้นไปดูได้ค่ะ
เดี๋ยวลงไป
อันนี้นะคะเมื่อกี้มีเอสเปรสโซ่เย็นหนึ่งนะคะโกโก้ปั่นนะคะ
ขึ้นไปดูกันขึ้นไปดูชั้นบน
มี
แล้วก็เป็นลาเต้ร้อน
ลองค่ะลาเต้ร้อน
ร้านไม่ใหญ่นะแต่ดูมินิมอลดีอะ
เอสเปรสโซ่ช็อตร้อนครับ
คือดูเก้าอี้ดิดูดีมีชาติสกุลมากเลยอะ
ดูหรูดีเนาะ
เออเก้าอี้แบบปูนวมแบบ นั่งนั่งนั่งแล้วเหมือนมีราศีอะ
บรรยากาศ ทำสวยดี
นี่
ที่สำคัญนะอยู่กลางป่าเลยอันเนี้ยสุดยอด
ประเทศไทยหายไปหน่อยนึงนะ
เอานี่เอาปิด
ไม่ค่ะเจ๊อื่นเลี้ยง
ไปแอลปาโหล ไปพีก็ไปลงคน
ไปพี ไปเจอว่ามีถนนไงเลยได้ลืม
ขึ้นมานี่คือแค่ขึ้นมาร้านกาแฟผมนึกว่าจะมีถนนข้างหน้า
มันจะมี
มองหน้าไม่มีนะคุณพี่
ครับ
ก็จะมีป้ายข้างหน้าเนาะตรงทางแยกเนี่ยแบบซ้ายเป็นปาโหลขวาไปทางนี้อะไรเงี้ยตอนนี้มีแค่ป้ายไปบ้านไอ้เชียงฮายใช่ไหมไม้แม่
เราขึ้นมาตอนแรกว่านึกว่าโซนนี้เป็นโซนร้านกาแฟไงผมนึกว่ามันมีถนนไปต่อ
ทำร้านสวยดี คลาสสิกมาก
เลยโทรเดียว
ไอ้บอยไปนั่งต่อเราจะถ่ายหก
นั่งไหน
เนี่ยตาคายเนี่ยพี่เจไปลองละ
มันนั่งได้ด้วยเหรอฉันกลัวมันโยด
ได้ นั่งได้แล้วให้ไอ้บอยนั่งลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้บอยตัวเล็กไง
นั่งได้เหรอ
ได้ค่ะ
ชัวร์
จริงจริงมันเป็นเหมือนเต็นท์นอน
เออนั่งได้จริงด้วยว่ะ
ไม่อย่างนั้นนี่มันต้องกระโดดลงไปเลย
กระโดดแล้วเอาปนหยัดลง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
บรรยากาศร้าน ดูดีอ่ะ
ข่าวอ่ะ ไอ้บอยตัวน้อยอ่ะ
ติดตะข่ายอยู่
ไอ้บอยโดนด่า
โอ้ได้ยินเสียงน้ำไหลด้วยได้ยินเสียงน้ำตกข้างล่าง อ๋อมองเห็นอยู่น้ำตกขาวๆนู่น เมื่อกี้ผมจะไปเที่ยวเส้นนี้โอ้โหทางสุดยอดต้องถอยหลังกลับ <laughs> ชันมาก ใบเมี่ยงคาเฟ่นะครับ อยู่อำเภอเชียงดาวถ้าเกิดใครเคยมาบ้านแม่แมะหรือบ้านต้นไม้แม่แมะเชียงดาวนะครับ เลยมาตามถนนหลักเลยครับตามเส้นทางหลักเลยมาเรื่อยๆประมาณ1 กิโลนะครับจะเห็นร้านนี้อยู่กลางอยู่เหมือนขวางทางอยู่เลยเพราะว่ามันจะเป็นแนวเดียวกับถนน ทำสวยทำสวยแล้วเราเดินจะได้กลิ่นไม้กลิ่นหอมของไม้ด้วย เขาท่าเขาท่า ดีไซน์โต๊ะนั่งก็เข้าท่าดีนะ
นี่การเที่ยวที่ไหน ไอพี่เล่นได้เลยเหรอ
ร้านเปิดทุกวันใช่ไหมครับ
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันค่ะ8โมงครึ่งถึง6โมงเย็นค่ะ
8:30 ถึง 6 โมงเย็น
ครับผม
เบอร์โทรดิเบอร์โทร
เบอร์โทรจะเป็น
มีเพจเนาะ
มีครับผมมีเพจใบเมี่ยงเลยครับ
เพจใบเมี่ยงเลยนะครับตอนนี้ที่นี่มีที่พักหรือยัง
ตอนนี้มีก็จะเป็นบ้านเคียงทานครับข้างล่างจะสังกัดเดียวกัน
อ๋อชื่อบ้านอะไรนะเดี๋ยว
บ้านเคียงทานครับผม
เคียงทานนะครับบ้านเคียงทาน
ใช่ครับ
ทางโหดนะครับเมื่อกี้ผมไปมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมหลงไปมาแล้ว
นิดนึงครับนิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวขึ้นไปปาโหลทางจะโหดกว่านี้อีกนะคะ
ปาโลโหดกว่าอีก
โอ้กว่าเยอะเลยครับพี่ก็ตอนนี้ถนนจะมีแค่1.5
ใช่
กิโลครับประมาณที่เหลือจะเป็นดินแดงล้วนๆเลยครับ <laughs> จะโหดนิดนึง
เดี๋ยวขอเปิดเพจที่พักหน่อย
ได้ครับ
น่าสนใจน่าสนใจ ที่พักอยู่ในป่าเลยนะบรรยากาศดีมากเมื่อกี้หลงไปแล้วไปกลับรถตรงนั้นเข้าท่าดี เฉพาะร้านนี้ก็โอเคแล้วอ่ะ
ได้ไงท่านจะเป็นตัวนี้เลยครับ เนี่ย
เดี๋ยวนี
ได้เลย
่
คุณพี่เลื่อนได้เลยครับ
บ้านเคียงทานนะครับ อ้าวเผื่อใครอยากจะมาพักที่นี่ บอกเลยสุดยอดบรรยากาศอยู่ในป่าจริงๆเลยครับที่นี่ แล้วก็อยู่ริมน้ำตก ริมลำธารนะครับริมลำธารมีเบอร์โทรด้วยอ่ะดูเบอร์โทร 0941642924 นะครับหรือจะ add ไลน์ไม่มีเนาะอันนี้อยู่เขตบ้านแม่แมะ เข้าไปดูที่หน้าเพจได้เลยครับ โอเคขอบคุณครับ แนะนำที่นี่สวย เจอกันคลิปหน้าเลยครับ ร้านกาแฟสวยๆอันนี้
เอาเบอร์โทรศัพท์เปิดไว้ด้วยเหรอสัน
ได้มาแล้วครับได้มาแล้ว
ไอ้ตะกี้ไอ้ตะกี้บริษัทตะกี้นะ
อ๋อเอาเบอร์โทรไว้เนาะ
เจ้าของกันวะ
อ๋อได้ครับ
พี่เอ๋นะครับ
สุดยอดสุดยอดบรรยากาศอันนี้หลงมาเจอโดยบังเอิญนะครับ หลงมาเจอโดยบังเอิญนะครับ ก็สวยร้านนี้สวยนะ โอเค ช่องนี้นี่ที่เที่ยวสวยๆมีมาเรื่อยๆครับ เจอกันคลิปหน้านะ อยากให้ดูบรรยากาศโดยรอบอีกรอบหนึ่ง
มันก็บางลง เส้นแบบเส้นแบบเส้นแล้วมันจะเป็นเส้นลับ เนี่ยเข้าตลาดกลาง
ที่พักเขาสวยนะแนะนำเลย
เป็นห้างธนาคารกรุงไทย
เดี๋ยวผมจะไปเส้นนี้ครับจะไปเที่ยวบ้านป่าโหลต่อ
ปีอึงเคยไปตี สะพานนวรัตน์เนาะแล้วปีอึงจะออกมาตัง